หนี้ถูกต้องหรือเปล่าถ้าเป็นหนี้นอกระบบ ถ้าเป็นหนี้นอกระบบเก็บดอกเบี้ยเกินหรือเปล่างั้นคุณก็ไปแจ้งความได้นะ ดิฉันกู้แต่ไปกดดันคนในบ้าน ไอ้กดดันเรื่องร้อยละ 5ต่อเดือนร้อยละ 5ต่อเดือนถ้าเทียบเท่าปีมันเกินไหมล่ะคะมันเกินร้อยละ 15ต่อปีไหม นั้นคุณมีหนังสือทวงหรือเปล่าล่ะคะ ถ้าเกิดเขาไปข่มขู่คนในบ้านก็ไม่ได้ค่ะห้ามบอกคนอื่น แบบนี้มันผิดกฎหมายค่ะ ต้องไปบอกเจ้าหนี้นะว่ากฎหมายทวงถามหนี้เขาบอกห้ามบอกคนอื่นคนในบ้านไปกดดันไม่ได้นะผิดนะ กรณีของคุณมีหนังสือกู้ยืมหรือเปล่านะฮะทำหนังสือกู้ยืมก็ให้เขาบอกเขาไปว่าให้ทำตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะอย่าไปทวงคนในบ้านถ้าทวงคนในบ้านไปบอกอย่างนั้นผิดกฎหมายทวงถามหนี้นะ เขาห้ามบอกคนอื่นนะ ร้อยละ 5ต่อเดือนคิดไปปีนะคะมันเกินร้อยละ20มันเกินร้อยละ 15หรือเปล่าถ้าเกินร้อยละ 15นี่ก็ผิดนะ เก็บกฎหมาย